คือช่วงปลายปีที่ผ่านมาอะค่ะ หนูโดนแก๊งคอลเซนเตอร์โทรมาหลอกอะค่ะ เรื่องเกิดว่า เอ่อ เป็นช่วงที่คุณแม่ส่งพาสปอร์ตมาให้หนูพอดีค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ก็ยัง แล้วก็ทำพาสปอร์ตใหม่ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเขาก็เลยโทรมาบอกว่าพาสปอร์ตของหนูเนี่ยทำผิดกฎหมายค่ะ หนูก็เลย เอ่อ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอยาก เอ่อ พิสูจน์ว่าบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ยต้องโอนเงินไปให้เขาเพื่อตรวจสอบบัญชีอะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ หนูโอนเงินไปจำนวนทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่น บาทค่ะ ก็เลยอยากถามว่าหนูสามารถติดตามเรื่องราวได้ยังไงบ้างอะค่ะ
อืม
สามารถ ต้องแก้ไขยังไงค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมขอเรียนถามสักเล็กน้อยนะครับ เอ่ออย่างเช่นการติดต่อมาเนี่ย ใครเป็นคนติดต่อเขาอ้างตัวเขาเป็นยังไง
เขาอ้างตัวว่าเขาเป็น เอ่อ เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ของประเทศไทยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็เขาก็เลยให้ ข เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากแจ้งความเนี่ย เขาก็เลยจะประสานงานไปให้อีกทีหนึ่ง ไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
อืม
เขาเป็นคนประสานงานให้
ก็มีการ บอกให้เราติดต่อไปที่ตำรวจอีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ ซึ่งเขาเป็นคนประสานให้ค่ะ
นะครับ เป็นคนประสานให้
ใช่ค่ะ
ก็ติดต่อมา
ค่ะ
อ่าคนอ่าคนต้องเรียกว่าคนร้ายแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
คนร้ายคนที่สองเนี่ย
ค่ะ
ก็ หลอก
ค่ะ
ว่าตัวเองเป็นตำรวจ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็เขาเอ่อเขาพูดว่าไงคนคนที่สองเนี่ย
เขาก็แนะนำตัวทุกอย่างนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็บอกว่า
อืม
เอ่อ ให้ ตรวจสอบบัญชีนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้ส่ง สำเนาบัตรประชาชน ให้ส่ง เอ่อ บัญชีธนาคารที่มี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปให้เขาเพื่อเขาจะทำบันทึกประจำวันให้
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ หนูก็เลยส่งไปทุกอย่าง เขาก็เลยบอกว่า ถ้างั้นเดี๋ยวต้องตรวจสอบบัญชี ให้โอนเงินกลับมาทางบัญชีของเขา
อืม
จะได้ดำเนิน เอ่อ เส้นทางการเงินได้ อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ถ้าเกิดดำเนินทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ถ้า ก็ถ้าเกิดบริสุทธิ์จริง ๆ ทุกอย่างก็เสร็จค่ะ แล้วเขาจะโอนมาคืน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หลังจากที่เราโอนเงินไปให้เขาบัญชีบัญชีเขาแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
แล้วเขาก็หายไปเลยค่ะ
หายไปเลย
<chuckles> ค่ะ
ติดต่อไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้อีกเลย นะครับ
ค่ะ
ก็ เอ่ออันเนี้ยคือ เป็นกลุ่มอาชญากรมิจฉาชีพนะครับที่ใช้ อ่า ความหวาดกลัวของประชาชน นะครับมาหลอกนะครับว่า ได้กระทำความผิดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ดูขอดูบัญชีว่าเงินที่ คุณไปทำความผิดมา มีเงินเงินผิดเงินผิดกฎหมายเข้ามาในบัญชีไหม คือหลอกหลอกให้ให้ เหยื่อหรือผู้เสียหายคือน้องเนี่ยนะฮะ เกิดความตกใจเอ้าเราเป็นคนดีเราคนบริสุทธิ์ไม่ได้ทำอะไรเลย นะแล้วก็เพิ่มคนร้ายก็จะเพิ่มความน่าเชื่อถือมาอีกก็คือ มีการหลอกลวงว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ ทำให้ ผู้เสียหายหลายๆท่านนะก็ตกใจ ก็รีบทำตาม อันนี้ ของ ถ้าถูก หลอกลวงแบบนี้แล้วรู้ตัวว่า ถูกกระทำหรือถูก หลอกลวงเอาเงินไป ตอนนี้ตำรวจเราเนี่ยมีวิธีการอันหนึ่งเขาเรียกว่าสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ นะครับแจ้งความออนไลน์ได้หรือจะไปที่ โรงพักที่ใกล้เคียงที่น้อง พักอยู่ ที่ที่ผู้เสียหายทุกท่าน ใกล้โรงพักไหนไปติดต่อได้ เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็จะ บอกให้เรารีบลง แจ้งความทางออนไลน์โดยผ่านเว็บไซต์นี้ครับ Thai Police Thai Police Online dot com เนี่ยนะฮะก็จะมีหน้าตาเว็บแบบนี้นะครับก็จะเข้าไปแจ้งความออนไลน์ ก็จะกดแจ้งความแล้วก็เขาจะบอกวิธีการต่างๆนะครับความเสียหายที่เราได้รับปุ๊บ พนักงานสอบสวน ที่อยู่ที่โรงพักกรณีที่ผู้เสียหายไปถึงโรงพักและแจ้งความออนไลน์ต่อหน้าพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็จะรีบทำเรื่องอายัดบัญชี ที่ผู้เสียหายได้โอนไปให้คนร้ายนะครับอายัดได้เร็วที่สุดเงินก็ยังอยู่อายัด ช้าอายัดไม่ทันเงินก็ถูกถ่ายเพราะถ่ายโอนไปเพราะคนร้ายก็มีวิธีการอย่างเงี้ยพอรับ เงินจากเหยื่อจากผู้เสียหายปุ๊บตัดการติดต่อถอนเงินออก เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ตัวปุ๊บเราต้องเร็วที่สุดที่ทำได้นะครับก็โดยการ อย่างแรกต้องแจ้งความออนไลน์และอยากจะสื่อสารประชาสัมพันธ์ไปให้ ทุกท่านได้เข้า ได้รับทราบว่าตอนนี้ เรามีเว็บไซต์ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม เปิดเข้าไปปั๊บก็จะเจอหน้าหน้านี้แล้วก็รีบแจ้งนะครับแล้วก็ไปโรงพัก ที่ใกล้บ้านมากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับไปเสร็จปุ๊บ ก็ไปแจ้งกับพนักงานสอบสวนว่าเราเนี่ย เชื่อว่าถูกคนร้ายหลอกแล้ว ตอนนี้สูญเสียเงินไปแล้วเป็นจำนวนเท่านั้นเท่านั้นบาท ขอให้พนักงานสอบสวนช่วยรีบอายัดบัญชีคนร้ายให้หน่อยพนักงานสอบสวนก็จะเอาสอบถามว่าบัญชีที่โอนไปเป็นบัญชีเลขที่เท่าไหร่ไปที่ไหนเมื่อไหร่ราคาโอนไปจำนวนเท่าไหร่ปั๊บเขาจะรีบทำหนังสือถึงธนาคาร อายัดบัญชีให้เร็วที่สุดที่จะทำได้นะครับนี่คือเบื้องต้น
ค่ะ
ครับ <laughs>